สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเนาะครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวย ก็ได้มาติดตามตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะคุณตาเลี้ยงวัวฝันแม่นครับ บอกถือมาแล้วหลายงวดเนาะครับสำหรับคุณตาเลี้ยงวัวครับมางวดนี้คุณตากะฝันอีกแล้วครับ ผีผู้เฒ่าหิมมูลครับ ย่างมาบอกเลขครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากคุณตาเลี้ยงงัวพร้อมๆกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงงัวพร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีคร
ตามต่อตาเลี้ยงวัว
ับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามต่อตาเลี้ยงวัวฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ แนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ครับเว้าสู่ฟังนะครับคุณตาฝันแนวไหนครับ
ห่วยฝันเมื่อคืนก่อนเนาะ
ครับผม
ฝันว่าไปลงน้ำมูลเว้ย ลงน้ำมูลแล้วขึ้นขี่เหือไป
ครับ
จักว่าพายไปจังไดเนาะกลางน้ำกลางใน บัดเทื่อนี่ก็เลยว่า สิจอดฟังก่อนนะก็ได้แว่เขาไปแล้วก็มีบ้านคนอยู่หิมฝั่งนะ
ครับ
เออ เข้าไปหิมฝั่งเนี่ยก็เลยเห็น คนอยู่หมู่บ้านเขาน่ะแตกอยู่แซ่แซ่อยู่แตกแตกอยู่วุ่นวุ่นอยู่ว่าง่าย
คนหลาย
คนหลาย
อยู่หมู่บ้านหิมมูลนี่บ่ครับ
บ้านนี่ แม่นอยู่ว่าหมู่บ้านหิมมูลนี่ล่ะว่าโตก็เลยคิด งัวกูสิไปจังไหนแล้วกูมาเลี้ยงเอางัวมาผูกตัวนี่ว่ากูมาไล่จังได๋น้อมาพ้อหมู่บ้านเขาจังซี่ว่า
ครับ
คิดในใจนะ บัดเทื่อนี่พ่อใหญ่ก็เลยว่าพุ่นแล้วงัวกูอยู่พุ่นน่ะคือว่าลงเรือไปอีกได้บาดนี้
ครับ
เรือตัวสิพายไปกลางน้ำนะ
อืม
บัดเทื่อนี่ก็เลยขึ้นฝั่งไปเนาะ ขึ้นฝั่งไปก็เลยไปเลาะหางัวก็เลยเห็นงัว
ครับ
บัดเทื่อนี่มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งอีนายเฒ่าเคยมาบอกเลขเลยไป ไปยืนไปแจ้อยู่กับงัวน่ะ
โอ้ยายเฒ่าผู้เก่าน่ะ
ยายเฒ่าผู้เคยที่เคยเห็นนั่นล่ะว่า
ครับเคยบอกเลขแม่นบ่ครับยายนี่
แม่นเคยบอกเลขว่านี่แล้วก็เลยว่า
ครับ
ตาว่าซั่น เป็นจังไดคือเอางัวจะมาผูกขี่ใส่ บ้านไทเฮือนข่อยเบิดละตัวนี้ว่าซั่นบอกว่าอย่าเอามาอย่าเอามาเจ้าก็ยังเอามาอยู่น้อว่าซั่น
ครับ
ห่วย ข่อยบ่รู้จักแล้วว่าบ่ฮู้ว่ามีบ้านผู้ใดแล้วว่า ข่อยเห็นมันเป็นเรือนเป็นอันนี้ข่อยก็เลยผูกว่าซั่น
ครับ
บ่ได้เลยพ่อใหญ่ว่าซั่นเจ้านี่มันหลายเทื่อแล้วเลยว่าซั่น
ครับ
เล่าว่า
อืม
บ่ได้สิเฮ็ดจังไดแล้วว่าข่อยบ่มีหม้องผูกหม้องล่าม ก็เลยบอกเถียงกันกับเราเอาง่ายๆ
ครับ
เอาจังซี่เด้อเราว่าบัดเทื่อนี้เจ้าอย่ามาผูกเด้อ
ครับ
ข้อยสิให้โชคเจ้าเราว่า
โอ้ เพิ่นสิให้โชค
โชคอีหยังด่ะทั้งพ่อใหญ่น่ะว่าโชคอีหยัง
ครับ
ข้อยสิให้เลขเจ้าว่าซั่น
อืมครับผม
เราว่าหัวตัวบ่แฮงมากเด้เนาะ
ครับ
เออว่าซั่นตัวไหนล่ะ
ครับ
สี่เจ็ดสองเราว่า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ครับ
เราเคยบอกถือเลยแม่ใหญ่นี่
อืม
ครับ
แม่ใหญ่กับหลานเราว่าซั่นซะแต่มื้อนี้เห็นแต่โตเรา
ครับ
ครับ
แต่ว่าหลานบ่เห็นเออ
เป็นผู้เฒ่าเจ้าที่อยู่ในศาลนั่นน่ะบ่
อีนายนั่นละอีนายเฒ่านั่นละ
โอ้ ครับ ๆ ๆ
เราบอกว่าอย่าเอามาผูกมาเลี้ยงอีกเด้อมันขี้ใส่บ้านใส่เรือนข่อยเราว่า
ครับ
เออมันเถียงกันอยู่นะพ่อใหญ่ก็เลยว่าบ่ให้ผูกจังได๋ข่อยบ่มีหม้องผูกหม้องล่ามตัวเลยว่า
อืม
บาดเราก็เลยว่าอย่าเอามาล่ามเด้อข่อยสิบอกเลขเจ้าชุดนี้เราว่า
ครับ อืม
เราบอกสี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ครับ
แปดห้าเราว่า
แปดห้า อีก
แปดห้าอีก
อืม
ครับ
สี่เจ็ดสอง
บอกสองตัว อ๋อ
สี่เจ็ดสองแปดห้าเราว่า
แปดห้า
เราบอกจังซี่ได้หัว
แปดห้า ห้าแปด ก็กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับเนาะหรือจังไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม ครับ
เอออีนายนี่เราเคยบอกถูกเลยเราหลุดไปเห็นไปเห็นเรายืนไผแว่อยู่นำงัวพ่อใหญ่
ครับ
พ่อใหญ่หลงทางไปเขาบ้านเขาเนาะ
ครับ
พายเหือลงกลางม่วนพุ่นแหล้วเว้ย
ครับ
เออบัดเทื่อนี่ก็เลยว่าว่ามันบ่แม่นงัวกูอยู่แถวนี่นะกลับเหือลงไปอีก
ครับ
ก็เลยไปเห็นงัวเจ้าของ
อืม
ซั่นหรอกเรื่องมันเป็นจังซั่นล่ะในความฝันน่ะ
ครับ
แต่เรื่องจริง ๆ แล้วเอาไปล่ามอยู่หม้องหั้นมันขี้ใส่ศาลเพิ่นอยู่บ่ล่ะครับ
บ่แล้วเนาะมันก็ขี่ไปตัวทีบติ
ก็ขี้ไปทั่วทีปเนาะ
มันบ่มีศาลมีหยังเลยศาลเราก็อยู่ไกลๆพุ่น
โอ้ ศาลอยู่ไกลไกลศาลน่ะมีอีหลี
มีอยู่มันอยู่ไกลกันอยู่น่ะ
ครับโอ้ ก็อยู่ไกลกันอยู่
เออมันมีเป็นป่าน้อยๆอยู่หั่นนะป่าละเมาะจังซั่นล่ะคันสิเว้า
ครับ หม้องเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเป็นเดิ่นอยู่หั้นน่ะเนาะ ริมมูลเนาะ
แม่นเลานั่นว่าอย่าเอามาผูกนี่เด้อพ่อใหญ่มันขี้ใส่บ้านใส่เรือนข้อยเราว่า
ครับ
ของเราก็บ่จักเนาะ
โอ้ ครับแม่นแล้วครับ
ว่ามันเป็นเรือนเราก็ผูกว่าง่าย
ครับ
ครับ
ๆเออบาดนี้เราหลุดมาว่าเนาะ
อืม
ว่าบาดนี้เว้ากันเถียงกันไปเราเลยบอกเด้สลอกเรื่องมันพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อขึ้นเท่านี้ล่ะความฝันก็หลาย
ก็เลยรู้เมื่อซ้ำบาดนี้
แม่นเลยหูเมื่อเลย
ครับ
ก็เลยว่าว่าได้เลขดีแล้วเด้คิดว่าในใจหูเมื่อได้นี่
ครับ
ครับ
คิดอยู่ผู้เดียวเนาะ
เป็นไดครับ เจ้าปู่มาบอกบ่ครับ เจ้าปู่
บ่มีเจ้าปู่
เจ้าปู่ปู่ตานี่ก็บอกเลขแม่นเดะครับ
แต่ว่าก็ฝันอยู่ฝันเกี่ยวกับเจ้าปู่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่บอกหยัง
ครับ อืม ๆๆ
แต่ว่าฝันเกี่ยวเราอยู่
ครับ
เจ้าปู่น่ะ
โอ้
ที่ไร่ที่นานั่นนะแต่เพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่บอก
ครับ อ้าว
ฝันแต่ก่อนๆพุ่นล่ะ
ครับ บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เอาของตาเลี้ยงวัว ชุดเก่าก็แปดห้าคือเก่าตั่วล่ะ ชุด ชุดที่ อั่น ผู้เฒ่าหิมมูลนี่มาบอกกับแปดห้าก็ตรงกันตัวเก่าตัวเนาะครับคลิปแรก ผู้เฒ่าเอารถเกี่ยวข้าวเข้ามาในบ้านนี่
แม่น
ครับบ้านเลขที่ก็สามหนึ่งสอง
ช่วงนั้นฝันว่าเขาแก่รถเกี่ยวข้าวมาเต็มบ้าน
ครับผม
รถหกล้อเออรถหกล้อก็มี
ใส่รถหกล้อมา
ครับ
ผู้เฒ่าเอารถเกี่ยวข้าวใส่รถหกล้อมาให้แล้วก็บอกเลขแปดห้า
เออ คือจั่งคนอพยพมานี่นะ
ครับครับครับ
จั่งซี้
รถหกล้อบ่าวแอมเลาะทุ่งก็แปลเป็นให้หกศูนย์
หกศูนย์
ครับบ้านเลขที่สามหนึ่งสอง สามหนึ่งตัดเลนมันก็ออกแล้วงวดที่ผ่านมา
อืม สามหนึ่งสองบ้าน
ค่ะ
แต่งวดนี้มาแปดห้าห้าแปดก็ตรงกันอีกตรงกันอีกเนาะครับตาเลี้ยงงัวเอาบ่าวแต้มถามหยังครับบ่าวแต้มพารวยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเป็นน้องใหม่มาเฮ็ดคลิป
เลขที่
YouTube ครับแม่นครับ เอฟ ซี อ่าทองมีสามดาวถามหยังอยู่บ่ครับ
บ่มีหยังค่ะ
นี่
คือสิบ่มีหยังถามคือกันครับ
ครับ
ค่ะ
ให้ตัดเลนครับสี่เจ็ดสองครับสำหรับเลขของตาเลี้ยงงัวเป็นผู้ที่มีเส้นมื้อนี้วันที่สิบสี่
สิบสี่
ครับ มื้อนี้วันที่สิบสี่แล้ว
โค้งสุดท้ายแล้ว
สิบห้าสิบหกเอ้าเหลืออีกสองมื้อได้ฟังผลเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดเลขของตาเลี้ยงงัวคันถามเป็นฝันเกี่ยวก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเนาะคันถามมักชื่นชอบเลขชุดนี้คันถามบ่มักก็บ่เป็นหยังครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนำในเด้อครับเนาะขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับตาเลี้ยง
ครับ
ครับผม
วัวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อัน
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เลข สาม ตัวครับ สี่เจ็ดสอง ครับ สี่เจ็ดสอง แล้วก็มีเลข สอง ตัวนำครับ ห้าแปด ครับ ห้าแปดแปดห้า ครับ อู้เลขสวยเลขงามแห้งครับท่านผู้ชมครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะสุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ